วันนี้ก็ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับกับงานธุรกิจมาในประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็เบื้องต้นนะฮะขออนุญาตแนะนำผู้บริหารของเราทั้งสองท่านนะครับเดี๋ยวเราจะนำมาตอบคำถามกันในช่วงสุดท้ายนะครับ
Every day, we continue to change and evolve.
ครับสวัสดีครับท่านท่านพี่ๆผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนทุกท่านนะหกเข้าปีที่เจ็ดแล้วที่เราเป็นผู้ผลิตสีที่ขายมากที่สุดในเอเชียแปซิฟิกนะครับในช่วงหลายปีครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนิปปอนเพนต์ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียนิวซีแลนด์ในยุโรปมามากมายในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับอันนี้เป็นการตอกย้ำว่าโดยนิตยสารเอเชียแปซิฟิกครับก็อยู่อันดับต้นนะครับเบอร์หนึ่งครับก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยมูลค่าธุรกิจสีหรือสิ่งที่ใกล้เคียงกับสีเนี่ยประเมินว่าน่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับอันนี้คือสิ่งที่นะฮะประเมินจากสิ่งที่เราได้รับจากดังนั้นเนี่ยมันมีในเรื่องของการสนับสนุนหรือ factor ที่เขาซื้อนะครับในเรื่องของการปรับปรุงหรือซ่อมแซมที่อยู่อาศัยรวมไปถึงอีกอันปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเติบโตกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเข้าใจว่าในปีที่ผ่านมานะครับโดยเราโตมาจากไหนเกือบจะครบหมดแล้วนะฮะแล้วในบางบางบางแบรนด์นะฮะของสินค้าอสังหาเนี่ยเราแทบจะนะผลประกอบการของปีที่แล้วเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากสำหรับนิปปอนที่ทำให้เราสามารถมีผลประกอบในไม่กี่ปีข้างหน้าได้อย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการเติบโตของเราเนี่ยเราจะต้องวิ่งอยู่จากประวัติของนิปปอนเพนต์ในเมืองไทยถึง ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ปีอันนี้คือสูงสุดตั้งแต่ทำมานะครับเป็นอย่างไรบ้างนะในช่วงของรอบปีหรือ สองสาม ปีที่ผ่านมาถึงแม้เราจะอยู่นั่นคือเป้าหมายของเรานะครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ พี่ๆแขกพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็มาแล้วก็มีที่เป็นแคมเปญเรื่อง corporate อีกอันหนึ่งก็คือ the expertise ก็คือเราใช้บริษัทเราให้ความแตกต่าง ให้ความสำคัญกับความแตกต่างแล้วก็ diversity แล้วก็เอามา blend รวมกันให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็เป็นสินค้าใหม่ๆต่างๆนะครับ ที่ได้นำเสนอในปีที่แล้วครับอย่างเช่นสีตัวนี้ครับไม่ต้องใช้รองพื้นครับทำงานเหล็กทาได้เลยนะครับก็คือเราจะนำเสนอ วิธีการแก้ปัญหาต่างๆ ให้เหมาะสมกับลูกค้าในแต่ละกลุ่มนะครับ แล้วก็ C ที่สามก็คือ Concrete Innovation ก็คือนำเสนอนวัตกรรมที่ นำนวัตกรรมมาผลิตสินค้าให้มาตอบโจทย์กับกับลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการสร้างเราบอกว่าเรามีความเชี่ยวชาญ เราเป็น the expertise เราเข้าใจลูกค้าดี แล้วเราก็เข้าใจว่าการที่จะพัฒนาสีให้ตอบโจทย์กับ developer เนี่ยในแต่ละความต้องการของเขามีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะนำ solution ต่างๆ แล้วก็ที่ที่เรานำเสนอออกมาเนี่ยก็ยังจะนำเสนอต่อ แล้วก็พัฒนา develop ต่อไปนวัตกรรมอะไรของเราที่เรามีนะครับ เพราะฉะนั้น สาม C นี้ก็จะเป็นการทำงานครับแล้วก็ บี ทู ซี ในส่วนของ บี ทู บี เนี่ยก็คือ business to business ก็คือเราขายสีให้กับผู้ประกอบการต่างๆนะครับ ระบบสีทั่วไปในท้องตลาด ไม่ว่าจะเป็นการลดขั้นตอนการทำงานนะครับ หรือการพัฒนาระบบบางคำนึงถึงสุขภาพของผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านด้วยนะครับ นั้นก็จะเป็นสิ่งที่เราจะนำเสนอที่เป็น solution หลักๆนะครับให้กับลูกค้าทั้งสองกลุ่มซึ่งแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป้าหมายที่นิปปอนเพนต์ยังต้องการพัฒนาแล้วก็เดินต่อไปเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย อาจจะใช้เวลา สาม
ภาพรวมการแข่งขันตลาดสีทาอาคารปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ระยะเวลาไม่นาน
ไม่กี่ปีครับ
นั่นหมายถึงว่านั่นคือโอกาส นั่นคือปัญหาของลูกค้า นั่นเกิดขึ้นกับอาคารท่าน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นที่สูงจะมาในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรม
ป้อนในไทยอะค่ะ คือที่บอกเราอยู่อันดับประมาณอันดับสามใช่ไหมหนึ่งสองสามที่เป็นใครคะแล้วก็อีกหนึ่งคำถามก็คือเรื่องของเอ่อช่องทางการจำหน่าย
ผู้ผลิตต่างๆนะครับ อันนั้นเป็นหนึ่งในส่วนของธุรกิจสีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้านับรวมยอดขายทั้งหมดเรามีแชร์อันดับสองในประเทศไทยนะครับ เป้าหมายของเราคือเราต้องการที่จะเติบโตในธุรกิจที่เป็นสีทาบ้านและอาคารผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเราเลยกลับไปแล้วก็ไปปักหมุดปรับการทำ direct
โตเท่าไหร่ แต่เมืองไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย channel ที่ Southeast Asia แน่นอนเลยก็คือเมืองไทยเนี่ยเป็นเบอร์ที่ต่ำมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าอุตสาหกรรมอย่างยกตัวอย่าง อุตสาหกรรมก่อสร้าง หรือแม้แต่สีก็เช่นกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็คือ Modern Trade เองจะต้องมีการปรับตัว เช่นเดียวกับผู้ผลิตสี นะผมก็ต้องบอกว่านิปปอนเพนต์อยู่ในประเทศไทยมา ห้าสิบ กว่าปี ไม่คิดว่าจะขายได้ เพราะว่าสีที่เห็นบนหน้าจอบน iPad บนมือถือกับสีจริงปกติมันก็คือมองหาลักษณะช่องทางใหม่ๆ ยกตัวอย่างว่า traditional trade ปรับตัวแล้วก็มาเป็นการขายออนไลน์ จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอีกเยอะมากพอสมควรครับ
แล้วแล้วสัดส่วนการขาย
เทียบเป็นสัดส่วนแล้วมันค่อนข้างจะต่ำมากนะ ถ้าให้เรียงสิ่งที่เราทำได้ดีมากและเติบโตสูงสุด กับเติบโตน้อยสุดก็คือสูงสุดของเราก็คือเป็น direct selling ก็คือเป็นลักษณะการขาย
ไล่
กับในส่วนของ
กี่แชร์
dealer เนี่ยจริงๆก็คือเติบโตตาม ถ้าภาษาค้าขายเขาเรียก organic growth นะครับก็คือโต
คร่าวๆครับ
ค่ะเอ่อจิ๋วจาก
ในเรื่องของ สภาพแวดล้อมก็คือ environment อ่ะบางทีมัน